ดีค่ะเราจะมาเล่นอันนี้
บล็อกไม
ทางไม้จอดตรงนี้
้ เก่งมากค่ะ เอาต่อเร็วๆเลยค่ะ อุ้ยลูกที่สองแล้วค่ะ ตรงไหนอีกนะ เก่งมากค่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้
เอาเร็วๆต่อเร็วๆเลยลูก เก่งมากค่ะ เอาสีที่ใช่ สีที่ไม่ใช่เอาออกเลย สีที่ไม่ใช่เอาเก็บใส่กล่องเลยลูก
ไม่ใช่ ใช่
เก่งมาก
ใช่
เก่งมากค่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ใส่กล่องไว้ อันไหนใช่เอามาต่อเลย
ไม่ใช่ อันนี้ใช่
แกล้งเก่งนะเราอ่ะ แม่ว่าสีฟ้าไม่ใช่เราควรเก็บใส่กล่องไหมคะ เก็บสีฟ้าใส่กล่องสิ สีฟ้าอยู่ตรงไหน เก็บใส่กล่องให้หมดไปเลย เราจะได้เลือกถูก เก่งมากค่ะ
เอาสีมาเก็บด้วย
สีม่วงด้วย
มาด้วย <laughs>
เก่งมาก อันไหนที่ไม่ใช้เอาออกเลยค่ะ โอเคค่ะ
สีฟ้าอยู่ตรงไหนอีกอะ
สีน้ำอยู่ตรงไหนนะ โอเค สีเขียวใช่เหรอ โอเค หมดยังคะ หมดยังคะ
น้อยจังน่ะ
หมดยัง แม่ว่ายังไม่หมดนะ มันมีสีม่วงอยู่ในกองนะ
หมด
เอ <laughs> หลงมาอันนึงแน่ โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่าสีที่เราต้องใช้มีกี่สีคะ
1 2 3 4 5 6 7 8
4 สี เราก็ต่อไปได้เลย
สี
ต่อแบบไวได้เลย เพราะว่าเราเลือกสีที่ไม่ใช่ออกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เนี้ยอันนี้ไปเก็บไปแล้ว
อันนั้นเก็บไปแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่ปิดฝาเลย โอเค ก็เหลือแต่สีที่ใช่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
ว้าว ไวมากเลยค่ะ ไวมากเลยอ่ะ เอ้ย หมุนเลย
<laughs> เหมือนผีเสื้อเลย
ผีเสื้อเลย
ตัว มันตัวเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เกะไม่ใช่ แม่สีส้มมันหมดแล้วเก็บทิ้งดีกว่าไหม
ไม่ต้องต่อให้เสร็จก่อนค่ะ
แม่สีส้มมันหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เรามาต่อสีอื่นได้นะคะ เก่งมากเลย ลองดูซิว่าสีชมพูครบหรือเปล่า สีส้มครบแล้ว เอาสีส้มครบแล้วออกไป เก็บใส่กล่องได้เลยค่ะ เพราะว่าเราต่อสีส้มเราก็เลยเก็บสีส้มได้ สีส้มยังเหลืออีกนะคะ สีส้มยังเหลืออีกนะลูก เก่งมาก
มันจับไม่ได้แล้วอ่ะ
แสดงว่ามันครบแล้วเอาใส่กล่องได้เลยค่ะ
ค่ะ
ลองเปลี่ยนหมุนกล่อง หมุนมุมกล่อง เก่งมากค่ะ
สีส้มไม่ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยปิดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยปิดวางไว้ก่อนได้ค่ะ ว้าว
มันครบแล้วอ่ะ
ครบแล้วก็เก็บสิเนาะ เก็บได้เลยค่ะ ว้าว สีเขียวพอดีเลย เก่งมากเลย อุ้ยไม่มีเลย
เอา
<laughs> โอเค เก่งมาก
เก็บของเก็บของ
เก็บก่อนนะคะ เล่นแล้วต้องทำอะไรคะ
เก็บ
เก็บให้เรียบร้อย
ไม่อยากอ่านนิทานอ่ะ
ได้เลยค่ะ เก่งมากเลย สวัสดีค่ะ เก็บเรียบร้อยแล้ว
จะรู้มาก